สวัสดีค่ะ เราขอแนะนำ KREEN Plus กระถางต้นไม้แบบแขวนรุ่น Ongsa ที่ถูกออกแบบตามหลักวิศวกรรม ให้การใช้งานในการปลูกสวนแนวตั้งทำได้ง่าย และตอบสนองต่อรูปแบบต่างๆ ที่ต้องการติดตั้ง กระถางมีความแข็งแรงทนทานต่อรังสี UV ไม่ซึมซับน้ำและความชื้น ทำจากวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ไม่เป็นอาหารของสัตว์ หรือแมลงต่างๆ มีคุณสมบัติน้ำไหลลงล่าง ช่วยให้คุณประหยัดทั้งน้ำ ประหยัดทั้งเงิน ดูแลต้นไม้แทนคุณในวันที่คุณไม่อยู่ โดยการกักเก็บน้ำ สร้างออกซิเจนให้ต้นไม้เติบโตได้เร็ว ผ่านช่องรับลมมายังรากต้นไม้ สำหรับตัวกระถางเพียงอย่างเดียวนั้น สามารถแขวนหรือใช้งานได้เลย แต่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้กระถางต้นไม้และสวนของคุณทำงานได้ดีมากขึ้น ทางเราจึงมีอุปกรณ์เสริมอีก 4 ชิ้นมาแนะนำค่ะ
ชิ้นที่ 1 รางแขวน เพื่อใช้กำหนดระยะห่างของกระถาง จะติดตั้งเองหรือใช้ช่างมืออาชีพติดตั้ง ก็สามารถทำได้ง่ายๆ ชิ้นที่ 2 ฮุก ใช้เพื่อการปรับเอนของกระถาง ให้ได้องศาของสวนที่ต้องการ ชิ้นที่ 3 รางน้ำที่ช่วยในการรองรับน้ำที่เหลือจากกระถางด้านบน ไม่ให้น้ำหยดเลอะพื้นที่ติดตั้ง และชิ้นที่ 4 ตะแกรงกรองเศษดิน ไม่ให้ดินปนไปกับน้ำค่ะ อุปกรณ์ทั้งหมดมีน้ำหนักที่เบา เคลื่อนย้าย ปรับเปลี่ยน หรือขยายให้เข้ากับพื้นที่ติดตั้งได้ง่าย ไม่ว่าจะติดตั้งภายในหรือภายนอก เช่น กำแพงเก่า ผนังอาคาร เสา หรือรั้ว นอกจากกระถางพร้อมอุปกรณ์ต่างๆแล้ว ทางเรายังคำนึงถึงงานระบบ อย่างการติดตั้งท่อน้ำไว้ด้านหลัง เพื่อให้เห็นแต่สวนสวยๆด้วยนะคะ กระถางปลูกต้นไม้รุ่น Ongsa ไม่เพียงแค่ตอบโจทย์สำหรับผู้ที่รักการปลูกต้นไม้ หรืองานปรับปรุงตกแต่งผนัง ให้ดูสดชื่นและเป็นธรรมชาติเท่านั้น แต่ยังคำนึงถึงการเติบโตที่เหมาะสมของต้นไม้อีกด้วย หากคุณต้องการจะเพิ่มหรือลด ทางเรามีบริการและสต็อกของที่พร้อมสำหรับ support เพื่อคุณ และนี่คือกระถางปลูกต้นไม้ KREEN Plus รุ่น Ongsa ที่มาพร้อมคุณสมบัติมากมาย ครั้งต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น รอติดตามชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ